อ้าวแล้วครับ
ปากดีเหรอจ๊ะ ปากเสียใช่ไหมอะ ชอบเมาดีนะ ชอบเมาที่รัก ปากคนเขามีไว้สื่อสาร บางคนเอาไว้เล่านิทาน บางคนเอาไว้เถียงกับแม่บ้าน สนุกสนานกันได้ด้วยปาก บางคนนั้นชอบปากดี แถวบ้านเรียกปากสังกะสี อย่างนี้มันต้องปากด้วยมักกะโรนีปากกะดีได้น้ำปากมอม ชอบเมาเรื่องของคนอื่น ไม่เว้นกลางวันและกลางคืน ปากดีปากยาวปากยื่น พื้นเปียกเพราะน้ำลายพวกนี้ บางคนดูดีไฮโซ แต่ปากเสียนะอย่าปากปีโป้ ว่าคนโน้นคนนี้ว่าโล มีโถส้วมเก็บไว้ในปาก ปากดีเหรอจ๊ะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อย ชอบเมาดีนะ เดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอย ชอบเมาที่รัก เดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ว่ากันต่อถึงคนปากเสีย ปากบูดปากโบปากเบี้ย ปากเหม็นอีปากไข่ปลาคาเวเลียลาดเมาแต่เรื่อยเปื่อย ควรจะทำยังไงกับเขาดี ปากแบะปากบู้ปากบี้ เจาะแจะทั้งวันทุกวินาที